สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมบรรยากาศวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ เห็นนกไหม นี่ มาถ่ายคลิปลง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว <laughs> หลายมื้อ บ่แม่นเป็นอาทิตย์แล้วบ่ 10 กว่ามื้อแล้วเนาะ อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่เด้นี่ แต่กี้ทางมันสิบ่เป็นแบบนี้ เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ เฮ็ดสะพานใหม่นำแหม อุ้ย ดินคือเหนียวแท้ เหยียบล้มบุบๆ โลด ไม่ได้มาฝั่งนี้นานแล้วเนี่ย บ่ได้มาตั้ง บ่แม่นสิปีกว่าแล้วบ่ น่าสิปีหนึ่งแล้วล่ะมั้ง บ่ได้ย่างมาทางพี้แหม เขาเจ้าจัดเดินใหม่ เขาเจ้าจัดอันพาร์คใหม่เนาะ เอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดใหม่เด้นี่ มันใหญ่กว่าเก่า แต่กี้อันประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ แต่กี้ได้ครึ่งหนึ่ง เจ้าเฮ็ดใหม่ กว้างกว่าเก่าแหม หม่องนี้ก็สะอาด บ่รกคือแต่กี้ แต่กี้รกแฮงแหม ในน้ำนะ บ่ได้พาเด็กน้อยมาให้อาหารเป็ด นก <laughs> ช่วงนี้มันหนาวอยู่ เป็ด บ่ค่อยเห็นเป็ดมันนะ เห็นปะ เป็ดอยู่ไสบุ รู้สึกว่าเขาเจ้าเฮ็ดอันกว้างขึ้นกว่าเก่า แต่กี้ก็สิประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ เจ้ามาปลูกหญ้าใหม่บ่ สิเฮ็ดหยังบุ เฮ็ดถนนใหม่ เออ กว้างขึ้นเติบอยู่ถนน ก็สิครึ้มๆ แน่เนาะ อากาศนี่ มันคือจั่งฝนสิตกนี่แหละ ย่างอ้อมไกลเติบแหม ปกติแต่กี้อยู่พุ้นอยู่ แป๊บเดียวลงมามองหม่องหั้น แป๊บเดียวถนนมันมา เห็นห่านบ่คะ ห่าน โอ้ ห่านตัวเดียว สิเข้าซัมเมอร์แล้ว อากาศก็ดีขึ้นแน่อยู่ แต่ว่าก็ยังหนาวๆ ฝนตกตลอดเลยช่วงนี้ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหิมะตก สิย่างไปซื้ออันปลาไอ้ซาบะ ปลาแมคโครเนาะค่ะ เด็กน้อยกินกับข้าวเหนียว ย่างกินกับข้าวเหนียว ดอกไม้ก็กำลังออกดอก อันนี้นก นก บ่ได้พามาชมบรรยากาศโดนแล้ว เสียงก็สิแหบๆ แน่เด้อค่ะ เป็นหวัด 2 อาทิตย์แล้ว <coughs> มันไข้ อาจจะไข้แน่ขึ้น ป๊าด ดอกไม้คืองามแท้ สีเหลืองอ่องต้องอยู่แหม นะ ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหม สวยเนาะ ดอกไม้ข้างทางสวย สีเหลือง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ เข้าไปเบิ่งในป่า สีงามแฮง เห็นปะ สวยมาก สถานีรถดับเพลิง เห็นปะ แต่ว่าต้นไม้บ่ทันได้ออกใบออกหยังอยู่ มันยังหนาวอยู่ เมืองที่อยู่เขาเจ้ากำลังก่อสร้าง ก่อสร้างหลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่าอาจสิมีห้าง มีร้านขายของมาเพิ่มจั่งซี้นะ อุ้ย หมา เขาเจ้าพาหมามาย่าง อู้ ตัวใหญ่เป็นตาย้านแท้ <laughs> ตัวใหญ่เป็นตาย้าน บ่กล้าย่างเข้าไปใกล้เด้อนี่ นี่ดอกอันนี้ก็เริ่มออกแล้วนี่ ดอกไม้เนี่ย ดอกซากุระหรือเปล่า เขาเรียกดอกอะไรไม่รู้ มันเหมือนดอกซากุระเนาะ สีขาว ต้นไม้ โอ้ บ่ได้ย่างมาทางนี้โดนละ เงียบเติบอยู่ ตะกี้สิมาเก็บอันผักเสี้ยนเนาะ ผักเสี้ยนอัน <coughs> ผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ว่ามันบ่ทันเกิด แต่ว่าแถวนี้สิอันต้นตำแย ต้นตำแยฝรั่งหลายๆ นี่เด้ กำลังขึ้น ต้นตำแย จับบ่ได้เด้นี่ เข้าใกล้มันก็ตอดมือ คัน ถ้าใบไม้อันออกเนาะ คือสิเขียวชอุ่มเลยแหม เขียวชอุ่มเลยแหละ บ่ทันเห็นอันผักเสี้ยนเกิดอยู่ ต้นผักเสี้ยน ปกติมันก็สิเกิดแล้ว จักหน่อยก็เกิดแล้ว ประมาณอีกเดือนหนึ่งมันก็อาจสิเกิด แต่ว่ากระเทียมป่าเกิดแล้ว <coughs> เพราะว่ามื้อนั้นหมู่เก็บมาให้ถุงบักใหญ่หนึ่ง กินกระเทียม ใบกระเทียมติดกันสามมื้อสี่มื้อติดกัน <laughs> แก้หวัดดีคือหยังตั๊ว น่ะ หม่องหั้นข้อยสิไปเก็บอันผักเสี้ยนเนาะ ตรงช่วงนี้แหละ แต่ว่ามันก็สิบ่ทันออกปานใดนะ คือมัวแท้กล้องข้อย ย่างออกกำลังกายค่ะ อาจจะได้ออกมามื้อวานกับมื้อก่อนค่ะ เฮ็ดลูกชิ้นแล้วก็ขนมค่ะ เฮ็ดขนมหลายเติบอยู่ประมาณ 15 กล่อง ว่าสิพักเบรกก็ช่วงหนึ่ง เพราะว่าบ่ไหวละ เจ็บข้อมือแฮง ก็มือเดี้ยง <laughs> ก็เลยสิหยุดรับออเดอร์ประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ 2 อาทิตย์หนึ่งนี่นะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิป มีแต่เฮ็ดอันนี้แหละ มีเฮ็ดลูกชิ้น เฮ็ดอันขนม เฮ็ดกับข้าว ข้าวมันไก่ขาย หมู่เพิ่นก็ใจดี ก็รับออเดอร์มาให้ ก็เฮ็ดให้เพิ่น ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่เนาะค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย